ไม่ค่อยจะถ่ายรูปคู่หรือโพสต์รูปคู่หรอกแต่พอเป็นแฟนเก่าปุ๊บมันได้เมียใหม่ปุ๊บโพสต์รูปคู่จังในกูละมันไส้
ไม่ ตบแม่งเลย
<laughs> ใครเป็นแบบนี้บ้างเลยเนี่ยก็รู้สึกหดหู่เนี่ยฮะโดนเลิกแล้วก็ นะฮะ
อยากได้แฟนเก่ากลับบ้าน
อ่ะฮะ
คนใหม่ดีกว่าพี่เอ้ยบอกกันตรงๆ
บางทีคนเก่าก็ดีกว่านี่มันรู้ใจเราแล้วว่าท่าไหนอร่อยไม่อร่อย
แบบไหนครับผม โดนใจสาวแก่เว้ย โอเคครับต่อเนื่องกันเรื่อยๆนะครับ
พี่ไม่เจริญปุระนะครับผู้พิเศษด้วย วันนี้ผมแพ้ใจสาวเสื้อดำหลายๆคนนะฮะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เมื่อก็ความรวนแปร มันไม่แค่และไม่ไหว มันเหมือนคนที่เธอ ไม่มอง ไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันรักมาสนใจใยดี คนดีมีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
โอเค ว่าเก่งมาจากไหน ดวงใจอย่างเธอ
เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝันยังมีเธอ รักเธอที่เคยสอนหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับน้องสาวก็เข้ามาด้วยนะคะคิดถึงมากมายเลยนะคะ มาฟังเพลงเบาๆสบายๆกับพวกเราวงกัปตันแบนด์กันสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะคะ ยิ่งเมื่อที่ไหน ก็พาว่าใจ เธอ เมื่อไรที่เพลอ ยิ่งนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีเธอ รักเธอที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นไงจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ เพราะสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอนี่เรื่องจริง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะคะ เสียงปรบมือจะเป็นกำลังใจที่ดียิ่งสำหรับนักร้องนะคะ เพลงนี้ก็แพ้ใจนะคะ ก็มอบให้กับทุกคนแล้วกันนะคะคำว่า